อัปเดตกันต่อนะคะกับช่วงที่ สอง ของ Room Service News นั่นเอง วันนี้ออมมีเรื่องราวของเพลงเกาหลีอะไรอัปเดตบ้างคะ
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องของซีรีส์กันบ้างนะคะแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยชอบซีรีส์เกาหลีมากๆอ่าถูกต้องใช่แล้วนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะเออ
รวมไปถึงสาวคนนี้นะคะ ยุนอานั่นเองเธอเคยมีซีรีส์ผลงานที่เป็นในฝั่งของเกาหลีเนี่ยมากมาย ตอนนี้เนี่ยจะเริ่มต้นการแสดงซีรีส์จีนกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ยุนอานักร้องสาวหน้าใสแห่งวง Girls' Generation เตรียมที่จะขยายฐานแฟนของเธอไปยังแดนมังกรประเทศจีนมากขึ้นค่ะ ด้วยการตกลงรับงานแสดงซีรีส์จีนเรื่องแรกในชีวิต เรื่อง God of War เจ้าหยุ่นหรือจูล่ง เทพเจ้าสงครามนั่นเองค่ะ โดยซีรีส์จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครยอดนักรบอย่างจูล่ง จากวรรณกรรมสามก๊กที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจ๊กก๊ก และเป็นหนึ่งในขุนพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคสามก๊กเลยก็ว่าได้ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะยุนอาจะได้ประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตของจีน หลินเกิ้งซินค่ะที่รับบทเป็นจูล่ง ส่วนยุนอาจะแสดงเป็นคนรักของเขา โดย God of War เจ้าหยุนจะเริ่มถ่ายทำกันในช่วงเดือนมกราคม และจะเริ่มออกอากาศทางหูหนานทีวีนะคะประมาณเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า ค่ะ ซึ่งยุนอาก็ถือว่าเป็นสมาชิกที่ดังที่สุดของ Girl Group Girls' Generation วงหญิงล้วนอันดับหนึ่งของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ยุคนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยเธอเคยมีผลงานการแสดงซีรีส์มาแล้วหลายเรื่องค่ะ อาทิ The Prime Minister and I และ Love Rain ซึ่งเธอก็ได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ เป็นอย่างดีค่ะ
웃어봐. 입술 긴장.
นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ